สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 ครับ แจ้งข่าวเกี่ยวกับ เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลหลายข่าวครับ ข่าวที่ 1 ครับ พรุ่งนี้ก็คือวันที่ 15 กันยายนนะครับ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นผ่านแอปทางรัฐได้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือครับ ลงผ่านแอปทางรัฐวันนี้ 14 กันยายน ลงได้ครับใครยังไม่ลง แล้วก็ กระทรวงการคลัง เปิดโอกาสให้ลงได้ วันพรุ่งนี้วันที่ 15 กันยายนเป็นวันสุดท้าย พ้นจากวันที่ 15 กันยายนไป ไม่ขยายเวลาลงทะเบียนนะครับ หมดเขต พ้นวันที่ 15 กันยายนไปก็หมดเขตลงไม่ได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นผ่านแอปทางรัฐคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับลงได้วันนี้ 14 กันยา 15 กันยาพรุ่งนี้ก็ลงได้ และก็พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผู้ที่ลงเสร็จแล้วนะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน ก็จะอยู่ขั้น 3 สามารถตรวจผลการลงทะเบียนวันที่ 22 กันยายน 2567 ว่าท่านได้รับสิทธิ์เงินหมื่นหรือไม่นะครับ และท่านจะได้รับเงินเป็นเฟสที่ 2 ส่วนการรับเงินหมื่น ดิจิทัลเป็นเฟส 2 นั้นจะ ได้วันไหนรัฐบาลจะชี้แจงอีกครั้งนะครับอันนี้คือข่าวใหม่ล่าสุด ก่อนหน้านี้บอกว่าจะแบ่งจ่าย2ครั้งครั้งแรกเป็นเงินสด 5,000 ครั้ง 2 เป็นเงินดิจิทัล 5,000 ตอนนี้ล่าสุด เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนว่าวันจ่ายยังไม่กำหนด จะกำหนดทีหลังนะครับ เอาลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ ข่าวที่2ครับเลื่อนการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีโทรศัพท์มือถือออกไป อย่างไม่มีกำหนดนะครับ เดิม บอกว่ากลุ่มไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีสมาร์ทโฟนนี่ ลงทะเบียนทางบัตรประชาชนเดิมบอกว่าจะให้ลงผ่าน3ธนาคารก็คือธนาคารธกส.ธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้ที่จะลงทะเบียนก็คือ คนที่ไม่เคยลงทะเบียนด้วย แอปทางรัฐมาก่อนนะครับ ก็ไปลงทะเบียน16 กันยาถึง 15 ตุลาแต่ว่าล่าสุดนะครับก็มีข่าวออกมา แล้วนะครับว่าเลื่อนลงทะเบียนกลุ่มไม่มีโทรศัพท์ ด้วยบัตรประชาชนนี้ เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด และกระทรวงการคลังจะได้แถลงรายละเอียดเกี่ยวกับการเลื่อน ออกไปนี้ อีกครั้งนะครับและจะกำหนดวันลงทะเบียนใหม่ ต่อไปนะครับว่าจะลงทะเบียนได้วันไหนอย่างไรนะครับ ข่าวที่ 3 ครับกำหนดโอนเงินหมื่นเฟสแรกกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลใครลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วก็แล้วกันไปครับเพราะว่า เวลาเขาจ่ายเงินโอนเข้าธนาคารให้ท่านแล้ว ตอนเขาจะไปจ่ายกลุ่มที่ได้เงินเฟส2ใครที่ได้เงินหมื่นโอนเข้าบัญชีธนาคารให้ท่านแล้วเขาจะไปตัดออกเองเขาก็จะจ่ายให้กลุ่มคนที่ลงทะเบียนไปในเฟส2ต่อไปส่วนใครที่ได้กลุ่มแรกไปก็ได้ไปใครลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะเขาจะโอนให้ท่านกลุ่มผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับ กลุ่มผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัล ถ้าลงไปแล้วก่อนหน้านี้ก็แล้วกันไปไม่ต้องกังวลนะครับ ล่าสุดกระทรวงการคลังได้ออกมากำหนดการโอนหมื่นเข้าบัญชีให้แล้วนะครับซึ่งจะโอนทั้งหมด4วัน ก็จะได้ครบทุกคน นะครับโดยผู้พิการนะครับ ผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนอยู่แล้วนั่นแหละครับ จะโอนเข้าบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับ ใครใช้บัญชีไหนรับเงินเบี้ยความพิการ เขาจะโอนวันที่ 25 กันยายน 2567 10,000 บาทเข้าบัญชีให้ไปเลยเอาไปซื้ออะไรที่ไหนก็ได้ครับไม่จำกัดร้านค้าไม่จำกัดสถานที่ซื้อ นะครับใช้หนี้ก็ได้เอาไปใช้อะไรได้ทั้งนั้นนะครับเพราะเป็นเงินสด เบิกมาใช้เป็นเงินสดได้นะครับผู้พิการโอนวันที่ 25 กันยายน 2567 นะครับ ในขณะที่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะเริ่มโอนตั้งแต่ 25 26 27 30 กันยายนโดยแบ่งโอน ตามเลข บัตรประชาชน 13 ตัว ให้ไปดูตัวสุดท้ายครับว่าเขาจะโอนวันที่เท่าไหร่ครับเลขบัตรประชาชนดูหยิบบัตรประชาชนของท่านขึ้นมาดูครับ มันมีเลข 13 ตัวเลขบัตรประชาชนของท่าน ตัวที่อยู่ท้ายสุดนั่นแหละครับคือตัวสุดท้าย นะครับใครเลขตัวสุดท้ายเป็นเลขไหนเขาจะกำหนดโอนดังนี้ครับ 25 กันยายน 2567 ผู้เลขประจำตัวประชาชน 13 หลักตัวสุดท้ายเป็นเลข 0 กลุ่มผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก 25 กันยายน 2567 ครับ 26 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก ให้ผู้เลขบัตรประชาชน ตัวสุดท้ายเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 ก็จะมี 3 กลุ่มครับที่ได้รับก็คือผู้ที่บัตรประจำตัวประชาชนเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเลข 1 ผู้ที่บัตรประจำตัวประชาชนเลขท้ายสุดเป็นเลข 2 ผู้ที่บัตรประจำตัวประชาชนเลขท้ายสุดเป็นเลข 3 รับโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ 26 กันยายน 2567 ครับ วันที่ 27 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้กับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ เลขประจำตัวประชาชน 13 หลักตัวสุดท้ายเป็นเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 ครับ และวันที่ 30 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขประชาชนตัวสุดท้ายเป็นเลข 8 เลข 9 ครับชัดเจนนะครับ เคลียร์บัญชีพร้อมเพย์ไว้นะครับวันจันทร์นี้วันที่ 16 กันยายนนี้ ใครมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักอยู่แล้วไปตรวจเช็คกับธนาคารว่า บัญชีของท่านยังเดินหรือเปล่า ถ้าบัญชีไม่เดินบัญชีโดนปิดโดนล็อกโอนไม่เข้านะครับ ผู้ที่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนอยู่แล้วไปเช็คว่าบัญชีท่านยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าถ้ายังใช้ได้รอรับโอนครับถ้ามันใช้ไม่ได้มันโดนปิดมันโดนล็อก เพราะไม่ได้ติดต่อธนาคารนั้นเงินในนั้นไม่เหลืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นต้องแก้ไขสอบถามธนาคารต่อไปแก้ไขอย่างไรให้เรามีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักครับ ทีนี้ใครไม่มีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักแต่มีบัญชีธนาคาร คือบางคนอาจจะมีหลายบัญชีธนาคารด้วย แต่ทุกบัญชีไม่ได้ผูกเลขประชาชน13หลักเลย อันนี้ท่านต้องเลือกบัญชีที่ท่านใช้เป็นประจำ นำบัญชีธนาคารนั้นแหละครับและบัตรประจำตัวประชาชนไปติดต่อธนาคารที่ท่านใช้บัญชีธนาคารนั้นเป็นประจำนะครับไปวันที่16กันยายนนี้เลย ไปบอกให้เขาผูกพร้อมเพย์เลขประชาชน13หลักครับ ส่วนใครไม่มีบัญชีธนาคารเลยสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่มีบัญชีธนาคาร สักบัญชีเลย อันนี้ต้องเปิดบัญชีพร้อมเพย์ เปิดบัญชีธนาคารนะครับและบอกให้เจ้าหน้าที่ธนาคารผูกเลขประชาชน13หลักครับจึงจะได้เงินนะครับไปทำวันจันทร์นี้เลยครับเพราะว่าเขาจะเริ่มโอน25 26 27 30โดยเฉพาะกลุ่มที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข0เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาจะโอนวันที่25แล้วนะครับใครไม่ทันรอบนี้เขาบอกจะโอนทีหลังนะ ซึ่งจะได้ช้ากว่าเพื่อนใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นี่ นะได้เหมือนกันแต่อาจจะได้ช้ากว่า30กันยาเพราะ ท่านไม่พร้อมที่จะรับโอนมันโอนไม่เข้า เพราะนั้น ต้องทำบัญชีพร้อมเพย์ให้มีความพร้อมที่จะรับโอนนะครับส่วนผู้พิการไม่เกี่ยวกับพร้อมเพย์นะครับผู้พิการนี่ วันที่25กันยายนนี่ผู้พิการเนี่ยเขาจะโอนเข้าบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้14กันยายน2567ก็มาเล่าสู่กันฟังในประเด็นต่างๆตามที่เรามานี่ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปนี้ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปครับยังมีเรื่องราวข่าวสารที่จะต้องอัปเดตอยู่เป็นประจำครับ สวัสดีครับ